ฮัลโหลสวัสดีกันนะคะ ลูกค้า โอ้โห แดดแบบว่า จำๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เรายกไม้แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้า จะเอาไปรีดนะคะ ตอนนี้หน้า18นะคะ ลูกค้านะ หน้า18นะคะ หน้า18นี่นะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นไงคะสวยไหมสวยแบบโจ๊ะโจ๊ะนะลูกค้านะ สวยแบบโจ๊ะโจ๊ะนะนี่ นี่หน้า18นะลูกค้านะเป็นไงคะกะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะไม้สวยๆอย่างนี้ จะอยู่ร้านนิชาค้าไม้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า โจ๊ะโจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้เรา เตรียมขึ้นไม้ไปลงรีดนะคะ ลูกค้า
ไปเลยไปเลย
นี่นะคะ เตรียมขึ้นไม้ไปลงรีดกันอีกแล้วนะคะ ชุดนี้เราจะส่ง ชลบุรีนะคะรีดส่งชลบุรีนะคะ ชุดนี้ครับผมครับ ว่า นี่นะครับ หน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ หน้า18นะคะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค หน้า18สวยๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะมีอะไรนะพี่ภูมิ
มันได้หน้า10พี่จะกรีดเอาหน้า9หรือหน้า10
มันได้หน้าอะไรครับ
ได้หน้า10
ได้หน้า10เอาหน้า10ดิ
หน้า10ใช่ไหมพี่
โอเคเรากรีดหน้า10แล้วเราก็เขียนหัวให้พี่นี่ด้วย ครับผม นี่นะคะเป็นไงคะลูกค้าโอ้โหสวยไหมคะลูกค้าสวยไหมสวยไหม อันนี้เราไปรีดนะคะ ลูกค้านะ เอาไปรีดให้ลูกค้าส่งชลบุรี10ยกนะคะ ลูกค้านะ สวยๆกันเลยนะคะ จะเหลือหน้า19นี่นะคะ ลูกค้าเห็นไหมสวยๆอย่างนี้นะคะหน้า19กับหน้า20พี่เขา จะเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม่รีดนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม้เราที่แบบว่ารีดเสร็จแล้วก็จะพร้อมจะส่งนะคะ ลูกค้านะอันนี้รีดเสร็จแล้วนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ก็รีดเสร็จแล้ว พร้อมส่งวันที่23นะคะสำหรับชุดนี้พิษโลกนะคะ พิษโลกพี่เขาสั่งมาว่าวันที่23ส่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ เคลียร์คิวแล้วก็เคลียร์เวลานะคะ ลูกค้าเพื่อจะส่งลูกค้าให้ตรงที่แบบ นัดกันไว้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะมาจัดขาย พื้นกระเทยดูแดงให้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจัดกันแบบว่า ถูกๆเลยให้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเวลาไปเคลียร์พื้นชนให้เสร็จก่อนนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าอยากได้ไม้อะไรก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ไม้เรามีเยอะมากนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ